สึกสึกแบบ ถ้าอีกว่าไง
อืม
ให้ตะบวช อยู่ ให้ให้คนเขาคิด อยู่
จี พี เอส ให้แพนหากบมาไม่ถูกอยู่
จี พี เอส
ส่งไปใน
ในในในเดี๋ยวให้ใครเป็นเนาะ แป้ง ส่ง จี พี เอส ไปให้ให้พี่แพนเนี่ย จี พี เอส ให้พี่แพนพี่แพนมาไม่ถูก เออ ส่งในแชทเลยก็ได้ ให้เอาแพนใช่ไหมอืม วัดสวยมาก วัดเขาอังคาร ไปถ่ายเขารอไปถ่ายเขารอกัน ไปถ่ายเขารอนะเว้ย เฮ้ยหล่อแต่วะ เอาเขาละ โอ้เขามีแก้ส่วนตัวไหม
ใส่หม้อเลย ฮะ เดี๋ยวไอ้ปอนไปกินในหม้อเนี่ย เดี๋ยวใส่ในหม้อแก
บอบอแก้ว แม่มันจะไปรัดแต่งตัวหล่อแต่ เอาเอาแก้ว เอาเบียร์อะ
เอาผลบุญมาฝาก ทั้งที
เอาแก้ว